สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบขนุน เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ นำใบขนุนมา1ใบครับ จากนั้นพลิกด้านหลังมานะครับ เสร็จแล้วพับครึ่งครับ ใช้นิ้วชี้ฝั่งขวามือครับ แล้วก็ดันสันทบ พับลงด้านล่างแบบนี้ครับ ฝั่งซ้ายครับ ดันสันทบลงไปนะครับ จากนั้นพับฝั่งขวาเข้ามาครับ ฝั่งซ้ายเข้ามาครับ ฝั่งขวา ซ้าย ก็จะได้กลีบกระทงลักษณะนี้นะครับ ใช้แม็กเย็บไว้ครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะขั้นตอนการติดกลีบครับ วางกลีบที่ขอบท่อนกล้วยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้ตะปูเข็มครับ ปักไว้ครับ ติดกลีบต่อไปครับ เวลาติดกลีบส่งกลีบให้เสมอกันนะครับ ปลายกลีบเสมอกันครับ เรียงไปลักษณะนี้นะครับ จนรอบท่อนกล้วยครับ ติดกลีบชั้นที่1เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปชั้นที่2วางกลีบสับหว่างครับ
มันอยู่ที่ดวงคนด้วยแหละ
ครับ ติดกลีบประดับเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนต่อไปครับ ประดับดอกไม้ลงในกระทงครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ปักเทียนและธูปลงบนกระทงครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบขนุน หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ